ออกบ่ได้
ก็สบายดีเพื่อนๆ ชาวไก่ตีหรือว่าชาวยูทูบเนาะ ทุกๆ ท่านที่ฮักแพงเนาะ มื้อนี้ก็ซุมไก่ตีเมืองไชพูทองเฮาสิมาอัปเดตไก่ให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ เนื่องจากที่ว่าเฮาบ่ค่อยได้ลงคลิป ก็ย้อนว่าไก่ยังบ่หลาย แล้วก็ใจหนึ่งก็ย้านเพื่อนๆ ชาวไก่ตีทุกๆ ท่านย้านลืมกันเนาะ ย้านลืมช่อง ก็มีคนติดตามเข้ามาฮอด 1,000 คนเนาะ ช่องของเฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆ ชาวยูทูบหรือว่าชาวไก่ตีทุกๆ ท่านเด้อ ที่ให้ความสนใจหรือว่ามาฮับเบิ่งฮับชมในช่องของเฮาเนาะ ก็ให้สนับสนุน ก็การสนับสนุนก็คือให้เบิ่งและเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้ ก็เป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิป หรือว่าคนเลี้ยงไก่ คนมักไก่ มักไก่ตีคือเฮาเนาะ เพื่อนๆ ก็คือสิเข้าใจกันดี ผู้ใดมักไก่ตีคือกัน คันว่าไก่ตีก็มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ อยู่ดอก แต่ว่าตอนนี้ก็คือรุ่นแรกเนาะ ของรถบดบวกสามเอี่ยว ตอนนี้ก็อายุประมาณ 4 ถึง 5 เดือน 4 ถึง 5 เดือน ตอนนี้จับไก่ผู้ ซุมไก่ผู้นี่แยกออกมาไว้ต่างหาก แยกมาไว้ต่างหาก ซุมไก่แม่ก็ปล่อยนำฝูงบ่เป็นหยังเพื่อนๆ แต่ไก่ผู้นี่ ถ้ามันคนละคอกหรือว่าคอกเดียวกันมันก็ยังตีกันเพื่อนๆ ฮักษายาก เลี้ยงก๋อย ว่าพม่ายากก็ยังบ่ส่ำก๋อยเนาะ นิดๆ หน่อยๆ ก็ตีกันกัดกัน มันก็ค่อนข้างสิยากแหน่นิดหนึ่ง ถ้าผู้ใดเลี้ยงก๋อยหรือว่าเพาะพัฒนาก๋อยเจิงนี่ก็น่าสิฮู้ดีเนาะว่ามันเป็นจั่งใด อันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาอัปเดตหรือว่ามาถ่ายให้พี่น้องเพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชม ย้านลืมกันนะเพื่อนๆ เพราะว่าเหิงๆ แล้วบ่ได้ลงเนาะ ลงแต่เหิงเลย เป็นหยังคือบ่ได้ลง มัน หนึ่งมาบ่มีเวลา สองมากะลงดุลงหยังกะย้านเพื่อนๆ เบื่อเนาะ เพราะว่าไก่มันก็มีแต่ชุดเก่าหรือว่าแม่สาวแต่ก่อนก็ได้ ตอนนี้มันกำลังมีลูกมีหยังออกมา นี่ก็ชุดแรก ชุดสองก็หาก็ได้ 3 เดือน 2 เดือนปลาย 3 เดือน แต่ว่ายังบ่ทันได้อัปเดตให้เพื่อนๆ เบิ่ง เพราะว่าอันนี้คือแยกมาไว้อยู่บ้านนาโมงเนาะ เมืองไชพูทอง แขวงสะหวันนะเขต แต่ซุมรุ่น 3 เดือนน่ะคืออยู่บ้านเฮาเองเนาะ อยู่บ้านข้อยเอง อยู่บ้านหนองกุง เมืองไชพูทอง แขวงสะหวันนะเขต อันนี้คือมาอยู่บ้านเมียเนาะ อันนี้เอามา อยู่บ้านเมีย กะสิอัปเดตให้เบิ่งว่างๆ ขอให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งรุ่น 3 เดือน หรือว่าซุมฟักอยู่เนาะ จั่งใดกะมีเวลากะสิพยายามไปถ่าย หรือว่าอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ รุ่นที่ฟักกำลังสิออก หรือว่ารุ่น 3 เดือนที่ว่าอยู่บ้านหนองกุง เมืองไชพูทอง อยู่ที่ซุ้มที่ฟาร์มเฮาเนาะ เมืองไชพูทอง แขวงสะหวันนะเขต กะฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อเพื่อนๆ สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ มีเวลาสิไปถ่าย หรือว่าอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ว่ามีหยัง มีจักโต รุ่นใดแน่เนาะ ให้พี่น้องเพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ฝากติดตามแหน่เด้อเพื่อนๆเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบอกขอบใจหลายๆ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวสวัสดี สบายดี สบายดี